สวัสดีครับทุกคน จะพาไปรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์บอยกิ้น สแปเนียลกัน สุนัขล่าไก่งวงผู้ใจดีแล้วก็รักน้ำ เขานั้นเป็นสุนัขขนาดกลางครับ ขนสีน้ำตาล หูตกในแบบของสแปเนียลเลย ขนยาวปานกลางและก็หยิก อาจจะมีสีแดงสว่างปะปายครับ พัฒนาสายพันธุ์นี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการล่าสัตว์โดยเฉพาะเลย เราไปดูประวัติคร่าวๆกัน บอยกิ้น สแปเนียล มีต้นกำเนิดมาจากสุนัขสแปเนียลขนาดเล็กสีน้ำตาลที่ชื่อว่าดัมปี้ครับ เจ้าของดัมปี้นั้นได้มอบมันให้กับวิทบอยกิน เพื่อนของเขาในรัฐเซาท์แคโรไลนา ดัมปี้แสดงถึงความสามารถในการล่าสัตว์ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะกับการล่าไก่งวงแล้วก็เก็บนกน้ำครับ บอยกิ้น สแปเนียล จึงได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ต่อมาจนกลายเป็นสุนัขคู่หูนักล่าที่ขึ้นชื่อครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือมีความฉลาดแล้วก็ฝึกง่าย ร่าเริง ขี้เล่น และก็รักความสนุกสนานครับ เป็นสุนัขที่กระตือรือร้น ชอบเล่นน้ำ รักเด็ก เหมาะกับครอบครัว ใจดี และก็เข้ากับสัตว์อื่นได้ดีครับ ส่วนการดูแลนั้นต้องการการแปรงขนเป็นประจำ เพื่อป้องกันขนพันกัน ควรพาไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ฝึกฝนให้เชื่อฟังคำสั่ง และสุดท้ายก็คือพาไปพบสัตวแพทย์เป็นประจำครับ สถานะในปัจจุบันนั้น บอยกิ้น สแปเนียล ได้รับการยอมรับจาก American Kennel Club หรือว่า เอ เค ซี ในปี สองพันเก้า ครับ ปัจจุบันเป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกา และเริ่มเป็นที่รู้จักในประเทศไทยมากขึ้นครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับบอยกิ้น สแปเนียล แต่ถ้าใครชอบสุนัขสายพันธุ์นี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ